มาดูเครื่องอัดขยายภาพสี meopta color สาม นะครับ ครับ มาครบนะครับ หม้อแปลง ก็ตัวนี้ก็ ตัวที่ใส่เป็นแผ่นฟิล์มนะครับ ตัวประกับแผ่นฟิล์มก็ให้ไปด้วย นี่ก็มีนะครับ ก็มี ที่จับก็หักไปข้างหนึ่งครับ แต่ก็ใช้งานได้ฮะ แล้วก็ดึงมาตรงนี้ได้ ล็อกมีแล้วก็เลน เลนมีนะครับ ได้เลนระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า นะครับ กับเลนห้าสิบ สองจุดแปดครับผม ก็ใส่เข้าไปได้นะครับนี่ฐานฐานนี้ถอดถอดออกได้ครับ หม้อแปลงครับ ผมเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ ผมเปิดหม้อแปลงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ไฟมานะครับ ตอนนี้ พัดลม พัดลมที่ไต้หวันดังแล้วนะครับทำงานนะครับแล้วก็แต่ไฟไม่มาเพราะว่า ไฟเนี่ยมารออยู่ที่ที่ขั้วของหลอดฮาโลเจน ผมไม่มีหลอดฮาโลเจนได้ลองนะครับ หลอดฮาโลเจนผมมันขาดหมดเลย ก็เลยไม่ลอง ก็คิดก็รับประกันให้ครับว่าถ้าเอาไปเนี่ยเอาหลอดฮาโลเจนเสียบเข้าไปนะครับ ไฟก็จะสว่างทันทีนะครับ แล้วก็นี่คือ timer ครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่คือ timer นะครับพอกด timer เนี่ย ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ เพราะว่า timer ต้องสั่งให้หม้อแปลง หม้อแปลงทำงานแล้วก็ฉายไฟ ฉายไฟมาในวัตต์นะครับ กด timer จะได้ยินเสียงหม้อแปลง ตึ๊กตึ๊กนะครับ มีการขยับนะครับ นี่ครับ มีครบชุดเลยครับ